คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับพี่น้อง อันนี้ก็มาถึงคลิปสูตรดับหลักร้อยบนเนาะ สูตรดับหลักร้อยบน งวดที่ผ่านมางวดของวันที่ 1 ตุลา ผมให้ 7 ไป 7 อันนี้ดับหลักร้อยนะครับ เขามาเลข 171 ก็ถูกนะครับพี่น้อง ตัวนี้ถูกนะครับข้าว เพราะว่าผมให้ 7 หลักร้อยเข้ามาเลข 1 นะครับ เราก็ไปชมกัน งวดที่จะถึงนี้งวดวันที่ 16 นะครับ งวดวันที่ 16 ตุลาเนาะ สูตรดับหลักร้อยบน ก็เอาของวันที่ 1 ตุลาคม เอารางวัลที่ 1 5 7 8 1 7 1 ไม่ยากนะครับ ก็เอาหลักร้อยคูณ 3 เลย สูตรนี้ 1 คูณ 3 นี่ครับ เอาหลักร้อยนะครับ ไม่ยากครับสูตรนี้ 1 คูณ 3 ได้เท่าไหร่พี่น้อง 3 1 3 ก็ได้ 3 เหมือนเดิมนะครับ ก็รอผลนะครับ รอผล 16 ตุลาคม ยังไงอันนี้ก็รอผลกันวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะ ดับหลักร้อยบนคือ 3 นะพี่น้อง เขาเข้ามานี้ก็กี่งวดแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 งวดติดแล้วนะครับพี่น้อง เลขดับไม่ให้ดับ 100% นะ ผมก็ย้ำเสมอนะครับ เลขดับเนี่ยเผื่อเอาไปลดต้นทุนเนาะ เอาไปลดต้นทุนแต่ไม่ให้ตัดทิ้งนะครับ ผมก็ย้ำเสมอว่าเลขดับเนี่ย เราเผื่อเอาไปลดต้นทุน ไม่ต้องตัดทิ้ง 100% ถ้าใครอยากตัดทิ้งชบเลยก็ได้ แต่มันก็จะเจ็บทีหลังถ้ามันออกมานะพี่น้องนะ อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วย ยังไงก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยนะครับ อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็อย่าลืมกันนะครับ ก็ให้รวยๆกันวันที่ 16 ที่จะถึงนี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ